คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับอยู่ในช่วงเวลา สี่ทุ่มพอดีเลยนะครับทุกคนอีก สอง นาทีนะครับ ก็จะเป็นเกม Lucky Neko นะครับวันแรกนะ เอ้ยวันแรกเกมแรกวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงแล้วกัน จัดไปครับ สามเจ็ดห้า ช่วงนี้น่าจะเล่นในโทรศัพท์บ่อยนะครับ เพราะว่าแอดเดินทางต่างจังหวัดทำงานนะครับทุกคน น่าจะกลางเดือนเลย โอ้โห แมวเหมียวของเรา สุดเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ได้แต่คูณนะครับ และคูณน้อยด้วย แล้วหน้าลายก็ไม่มาด้วยเหมือนกัน สิบหมุนนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เลย โอ้โห ดอกแรกเนี่ยเพิ่งมา เจ้าช่วย โอ้โห ยี่สิบสามครับผม สิบหมุน ซื้อต่อครับทุกคน กดไปเลยแล้วกัน scatter กี่หมุนเนี่ย อ๋อ ได้แค่สี่ตัวนะครับ สิบหมุนเหมือนเดิม น่าจะเข้ามาผิดจังหวะหรือเปล่า หรือว่าจะมีตอนหลังๆหรือเปล่า มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ย คิวดอกนี้สวยอยู่ สองร้อยสี่สิบครับ เอาเรื่อง รางวัล super mega นะ สองหกสี่ ได้ K ครับ จัดไปครับ แปดสิบสี่ A มาช่องแรกทีไม่มา โอ้โห scatter ขาดตัวเดียว เออ J มาว่ะ รอบนี้ไม่ขาดทุนทุกคน อุ้ย ตัวคูณอย่างเยอะ แต่คูณยี่สิบนี่เรื่องปกติเลยนะ เคต่อครับ อุ้ยสิบสวยครับทุกคน ตัวก็ให้เจ็ดสิบสอง ยังไงมีต่อไหม เอน่าจะมาช่องสามนะ เงินรางวัลซูเปอร์ไปอีกทีหนึ่งสอง เอ้ย สองหกศูนย์ครับผม รอบสุดท้ายปิดสวยหรือเปล่า ไม่มีนะครับทุกคนก็สิบหมุนนี้จบไปที่หกร้อยห้าสิบครับผม เกือบจะได้ทุนคืนรอบที่แล้วด้วยซ้ำนะครับผม ซื้อต่อครับ เหลือห้าหมุนนะ โอ้มีแต่ตัวคูณอะไรครับเนี่ย ใจเย็นนะ ต้องตัวคูณอย่างเดียวเราก็ไม่ชอบเหมือนกันนะ เป็นเคสักทีที่โอ้โหเปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนเป็นตัวที่เราไม่ต้องการ เออ ดอกนี้ร้อยสี่สิบครับ โอ้ ไม่มีต่อ รางวัลเมกะหรือเปล่า ไม่ถึง ก้อนโตธรรมดา น่าจะขาดทุนนะครับทุกคน จริงด้วย ไหน เดี๋ยวลองเพิ่มเบ็ดหนักดูสิ มันทำไม <laughs> มันทำไม กดไปเลยแล้วกัน ถ้ามาแบบนี้ยังไงก็สี่ scatter อยู่แล้วนะครับ Oh my god จะมาเบ็ดหนักหรือเปล่า ตัวเคสวยครับ ร้อยยี่สิบ โอ้ เปลี่ยนเป็นเจไม่ได้เลย โคมไฟเปล่า โคมไฟช่องแรกไม่มาอีก ห้ารอบสุดท้าย น่าจะขาดทุนอีกแล้ว น้ำตาจะไหล อุ้ย โคมไฟดอกนี้สวย พันสองครับ มาจนได้ครับทุกคน โคมไฟ เอาแล้ว super mega ไปที่พันสองหกสิบนะทุกคนดอกนี้ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ รอบสุดท้ายยังไงเอ่ย มีกำไรเฉยเลยทุกคน โอ้โห รู้เรื่องสิบหมุนนะครับ พันห้าครับผม จัดต่อเลยแล้วกันนะครับ เบ็ดนี้แหละ เออ ถ้าอย่างนี้มีลุ้นหน่อย เออ เอ้ย มีลุ้นตัวที่ห้ามาหรือเปล่า โอ้โห ตัววายมาทำไมเนี่ย ช่องที่หกว่ายังไง โอ้โห ได้แค่สี่ตัว มาสักแปดตัวในรู้เรื่อง <laughs> บั๊กเลยนะแบบนั้น ตัวคูณไม่ค่อยจะมีเลย โหเสียดายสิบ เปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย เค เค เป็น A อีกพระเจ้าจอร์จ อะไรครับเนี่ย โอ้โห A อีก เอ้า แบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับทุกคน เพราะว่าแบบโคมไฟมาแบบเมื่อกี้ มันก็ไม่ได้มีตลอดแบบนั้นนะครับ ตัวแพง ห้าสี่สี่ โอ้โห ได้ดอกนี้หน่อย เพราะดีหน่อย ไม่งั้นนะแย่นะครับทุกคน super mega ห้าหกศูนย์ ไม่งั้นขาดทุนเยอะเลย หูยเสียดายดอกนี้ เงินรางวัลรวม หกร้อยสามสิบ ซื้อต่อนะครับ ไม่รอแล้วนะ ไปครับผม กดไปเลยละกัน ก็ยังสี่ scatter อยู่นะ แสดงว่าหน้าลายต้องมาบ้างแหละทุกคน โอ้โห ดอกแรกตัวคูณมาสี่ตัว ดอกต่อไปสาลายหอกุ้ง เอาไม่ใช่ สาลายพันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เคมา ไม่มา โอ้ดูดิเรียงมาสวยมากอะ่ะ ได้แต่ตัวคูณแล้วหนีหน้าลายก็หายหมดอะสิ เอาไหลเฉยเลย โอเครู้เรื่อง เมกะนะครับ รางวัลเมกะสี่ร้อยหนึ่ง สี่หนึ่งแปด เออ เคมาต่อ สวย อย่างน้อยก็ขาดทุนไม่เยอะแล้ววะ ทุกคนตอนนี้ ทำไมกำไรมันยากเย็นขนาดนี้ เออ ต้องงี้ดิ ต้องอย่างนี้สิ เออ รู้เรื่องไป ทุกคน สวยงามนะครับผม super mega ไปอีก เก้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ของแท้ อื้อหือ ดอกสุดท้ายว่าไง ไอ้ยา ก็เงินรางวัลรวมไปอีกนะครับ หนึ่งหกสี่เจ็ด นะครับ เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย กว่านะครับทุกคน ก็เดี๋ยว โอ้โห เราเล่นเอาเบ็ดอะไรต่อดีวะ อ่ะ อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน เอาให้มันหายข้องใจหรือว่ามันจะแจกวะเนี่ย อีกรอบหนึ่งเนี่ย ลองปั่นเองสักหน่อยแล้วกัน ไม่อยากจะซื้อสักเท่าไหร่เลย พอเห็นกำไรถึงพันแล้วแอดชอบจะหยุดไว้นะครับ เอางี้ซื้อเบ็ดห้าก็พอแล้วมา ซื้อเบ็ดห้าโอ้ยสามตัวแรกจัดไปไม่เป็นไร มาอีกสองตัวครับ โอ้โหคูณอย่างเยอะแล้วทีเนี้ยมา เฮ้ยเคมาทีเถอะโอ้โหถ้ามีเคมาได้สาลายต่อนะครับ ไม่งั้นเราก็เอาไปแค่สองพันก็เนี่ยก็ได้ก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แอดจะติดอ่างทำไมเนี่ย โอ้ยทำไมเจไม่มีช่องแรกเนาะเมื่อกี้ไม่งั้นได้เลยโหรอบนี้มาอีก สลับกันเฉย โอเค เงินรางวัลรวมไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับทุกคน เปิดโทโบเลยแล้วกัน ไป ปั่นเบ็ดสิบ แอดตั้งไว้ สองพัน แล้วนะ อุ้ยดอกนี้ โอ้โห โอ้โห เปลี่ยนสวยหรือเปล่าแค่นั้นเอง เออ เอมา แหมไม่ได้ พัดมาช่องแรกได้ไหม โอ้ย เอมา พัด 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 โอ้โห เอายังไง ยังไง โอ้โห พัดไม่มาช่องแรกทุกคน ไปต่อครับ เฮ้ย หายเลยทุกคน เฮ้ย ใจเย็น เอ้ย หายไปไหนเนี่ย กองยาวมาเฉย โอ้ทีอย่างงี้พัดมาดูเถอะอะ โอเคไม่เป็นไร พอเถอะ เอาแค่ สองพัน พอนะครับผมก็ตามที่เห็นเลยแล้วกันนะครับ ยังไงก็พอหอมปากหอมคอนะครับ แอดเองไม่ค่อยโลภอยู่แล้วนะครับทุกคน ไว้เฮิร์ตเฮิร์ตมาเล่นเป็นหนักๆ แล้วจะเอาแบบหลักหมื่นครึ่งหมื่นอะไรอย่างนั้นนะครับผม สำหรับเกมนี้ก็ขอบคุณนะครับ แมวเหมียวแมว แมวเหมียวลูกรักเลยนะครับผม <laughs> พอได้ถอนนะแมวเหมียวลูกรักนะครับผม โอเค ไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูปกระดิ่งดำนะครับ ให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็อัปเดตตลอดไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไว้เจอกันเกมหน้านะครับ บายครับผม